เดี๋ยวผมจะ ไปดูฝั่งเสียงหวีดตรงนั้นดิว่า จะดังหรือเปล่า อ่ะเสร็จแล้วนะ ด่วนเจ็ดห้านะครับ ปกติเราจะดูวิ่งลงเนินความเร็วร้อยใช่ไหม แต่วันนี้วิ่ง <laughs> วิ่งมาเติมน้ำมัน อ่ะเดี๋ยวดูถอย เผากัน เผากลับ ถอยนะต้องถอยนะมันเลยแท็กสัญญาณไปแล้ว หนึ่งสองสามแปดนะครับ อีกไปอีกไปอีกโอ้โหจอดตรงนี้เลย ฟังเสียงหวีดแล้วกัน สับเกียร์แล้วสับเกียร์แล้ว สับเกียร์เดินหน้าแล้วนะเมื่อกี้ตักแก๊ก โอ้โห สุดยอด ออก สี่โมงนะครับ เกือบเกือบสี่โมงนะ ผมไม่รู้เวลานะครับ มาแล้วรถด่วนเจ็ดห้านะครับออกเกือบเกือบสี่โมงนะครับ ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามห้าสิบห้าประมาณนั้นนะโดยประมาณนะครับ ผมไม่ได้ดูเวลานะ ต้องขออภัยนะครับ โอ้ไม่เบรกเลยเหรอ ไปแล้วครับเจ็ดห้านะครับผม ประมาณนี้นะ วันนี้ ช้าประมาณ โอ้ไม่รู้ประมาณไม่ได้นะครับเกือบสองชั่วโมงแล้วกันนะครับเกือบสองชั่วโมง เพราะว่านี้เกือบสี่โมงแล้วนะครับ